เดี๋ยวดูภายในกันฮะ ประตูเดิมฮะ เม็ดอาร์คเหลือครบนะครับ ไม่มีโดนชนฮะสังเกตดูสีก็ยังไม่เคยทำมา ภายในสะอาดสะอ้านมีแอร์นะครับ มีเทปครับแต่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าผมไม่ได้ลองเลย สวยครับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริง เกียร์ก็แน่นๆฟิตๆครับ